สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับวิชาไทยเฮิร์บนะครับ ผมนายพีรชา สัยเกตุ รหัสนิสิต หกศูนย์สามศูนย์สามศูนย์สองห้าหกหก นะครับ คณะวิศวกรรมเครื่องกลและการออกแบบนะครับ วันนี้ก็จะมาทำเมนูไก่ผัดขิงนะครับ ก็ที่เลือกเป็นเมนูนี้นะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับ จากที่เล่าเรียนมานะครับ อภัยภูเบศรได้ศึกษาสมุนไพร ห้า ชนิดนะครับ ซึ่งหนึ่งในห้าก็จะมีขิงนะครับ ที่ช่วยในการต้านไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า ได้นะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะใช้อุป วัตถุดิบเป็นเนื้อไก่อนามัยนะครับ จากเทสโก้โลตัสนะครับ ปรุงอาหารได้โดยไม่ต้องล้างนะครับ โดยเราจะเลือกเป็นแบบไก่หั่นชิ้นนะครับ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาหั่น ก็ใช้ประมาณสัก สามร้อยกรัมหรือ สามขีดนะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับวันนี้นะครับ ก็คือขิง ก็ใส่ได้ตามชอบเลยครับ แต่จะเลือกใช้ประมาณสักหนึ่งขีดครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นเห็ดหูหนูครับ อีกหนึ่งขีดนะครับ พริกชี้ฟ้าแดงแบบอันใหญ่เลยนะครับเนี่ย เราจะใช้ทั้งหมดสองชิ้น หอมหัวใหญ่นะครับ หนึ่งลูก ต้นหอมนะครับ เราก็ใช้ประมาณสองต้นนะครับ แล้วก็เครื่องปรุงนะครับ ก็จะมีพริกไทยป่นแท้นะครับ แล้วก็มีซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะครับ เพื่อเพิ่มกลิ่นและรสชาตินะครับ ซอสหอยนางรมนะครับ เพิ่มความเข้มข้นนะครับ แล้วก็น้ำมันพืชน้ำตาลทรายอีกนิดหน่อยครับ สำหรับวิธีการทำนะครับ เดี๋ยวเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ
ก่อนที่เราจะไปดูวิธีทำนะครับ ก็จะมาดูสารต่างๆที่สำคัญสำคัญในวัตถุดิบที่เราใช้ปรุงอาหารกันวันนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับสำหรับไก่ผัดขิงนะครับ สำหรับวัตถุดิบชิ้นแรกนะครับ จะเป็นพริกชี้ฟ้า พริกชี้ฟ้าหรือ Cayenne Pepper นะครับ เป็นพืชผักมีชื่อวิทยาศาสตร์ ชื่อว่า Capsicum annuum อยู่ในวงศ์ตระกูล Solanaceae นะครับ พริกชี้ฟ้าพบได้ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย สำหรับสารสำคัญและสรรพคุณของพริกนะครับ สารสำคัญที่พบในบริเวณไส้ผลของพริกคือแคปไซซิน ซึ่งเป็นสารอาหารที่ทำให้พริกมีรสเผ็ดร้อนและมีกลิ่นฉุน โดยสารชนิดนี้สามารถยับยั้งการขนส่งน้ำตาลผ่านกลูโคสลำไส้ได้ จึงมีผลทำให้ระดับน้ำตาลในร่างกายลดลง ส่วนสารสำคัญที่ทำให้พริกมีสีส้มหรือสีแดงคือแคโรทีนอยด์ ซึ่งประกอบไปด้วยสารแคโรทีน แคปซันทีน แคปซาลูบิน โลทีโอลิน ส่วนในเมล็ดพริกมีสารโซลานีนและโซลานิดีน นอกจากนี้พริกยังมีสารอาหารอีกมากมาย เช่นไขมัน คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ใยอาหาร วิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม วิตามิน ซี แคลเซียม ธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส เป็นต้นครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นหอมหัวใหญ่นะครับ มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Allium cepa จัดอยู่ในวงพลับพลึงนะครับ และอยู่ในวงย่อย Aloideae ต้นหอมหัวใหญ่มีถิ่นกำเนิดและมีเขตการกระจายพันธุ์ในทวีปเอเชียกลาง บ้างก็บอกว่ามีถิ่นกำเนิดในทวีปเอเชียตะวันตกเฉียงใต้ และสำหรับแหล่งผลิตที่สำคัญได้แก่ประเทศจีน สหรัฐอเมริกา และประเทศอินเดีย โดยจัดเป็นพืชล้มลุก มีความสูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตร มีหัวอยู่ใต้ดินคล้ายหัวหอมครับ สรรพคุณของหอมหัวใหญ่นะครับ หนึ่ง หอมหัวใหญ่มีวิตามินซีที่สูงมาก และยังมีสารอื่นๆ เช่นสารเคอร์ซิทินที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย และช่วยป้องกันโรคต่างๆได้เป็นอย่างดีครับ สอง สารอัลลิลโพรพินไดซัลไฟด์หรือ เอ พี ดี เอส นะครับ ในหอมหัวใหญ่ มีคุณสมบัติช่วยลดน้ำตาลในเลือด ช่วยป้องกันและรักษาโรคเบาหวานครับ สาม สารไซโคอาลีอินในหอมหัวใหญ่ ช่วยในการสลายลิ่มเลือด ป้องกันไม่ให้ลิ่มเลือดอุดตันและยับยั้งการรวมตัวกันของเกล็ดเลือด ปกป้องหลอดเลือดเลี้ยงสมองจากการเกิดการอุดตันและช่วยการกระจายเลือดลม การรับประทานอาหารเป็นประจำในระยะยาวจะช่วยให้หลอดเลือดสะอาดและลดการแข็งตัวของหลอดเลือดได้ครับ วัตถุดิบชิ้นต่อไปก็จะเป็นต้นหอมนะครับ หรือที่รู้จักกันในชื่อ green shallot ชื่อวิทยาศาสตร์ก็จะเป็น Allium cepa variegatum นะครับ ต้นหอมเป็นพืชผักสมุนไพรที่เจริญเติบโตได้ง่ายๆ เป็นพืชล้มลุก มีหัวใต้ดิน มีลำต้นกลมๆ ลำต้นจะถูกห่อหุ้มไปด้วยกาบใบรอบๆ ใบเป็นท่อยาวปลายแหลม ภายในกลวงมีสีเขียว รสชาติเผ็ดร้อน ดอกออกเป็นช่อมีลักษณะคล้ายร่มมีกลิ่นฉุนนะครับ ในประเทศไทยมีปลูกหลากหลายสายพันธุ์ สรรพคุณสำหรับต้นหอมนะครับ ป้องกันมะเร็ง ต้นหอมมีสารพวกฟลาโวนอยด์บางอย่างที่ซ่อนอยู่ในใบของต้นหอม เช่น ควอซิทีน สเปริโอไซด์ ซึ่งมีอยู่ในผักหลายๆ ชนิดด้วยกันนะครับ สารพวกฟลาโวนอยด์ทั้งหลายเหล่านี้โดยเฉพาะควอซิทีนนี่เอง ที่เป็นเกราะป้องกันมะเร็งให้กับคนเราได้ครับ เหมือนเช่นกับที่พบในไวน์แดงราคาแพงๆ สอง มีวิตามิน เอ เพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็นช่วยรักษาโรคตาได้หลายโรค โดยช่วยสร้างเม็ดสีที่มีคุณสมบัติไวต่อแสง ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และยังมีส่วนช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่ง สาม บำรุงกระดูก ต้นหอมช่วยป้องกันกระดูกพรุน ในต้นหอมร้อยกรัมมีแคลเซียมและฟอสฟอรัสมากเพียงพอที่จะช่วยเสริมในการบำรุงกระดูก ลดความเสี่ยงการเกิดภาวะกระดูกพรุน ไม่ทำให้กระดูกหักง่ายจากอุบัติเหตุ เหมาะมากสำหรับผู้หญิงวัยทองครับ ขิงนะครับ ชื่อสามัญก็คือจิงเจอนะครับ เหง้ามีลักษณะเป็นข้อๆ แบนในแนวนอน แตกแขนงรูปร่างเหมือนฝ่ามือประกอบด้วยแง่งเล็กๆ เปรียบเสมือนนิ้วขนาดยาว สามถึงสิบหก เซน กว้าง สามถึงสี่ เซน และหนามากกว่า สอง เซน ผิวนอกสีเหลืองหรือน้ำตาลอ่อน มีแนวย่นตามยาว ภายในมีสีเหลืองอ่อนถึงสีน้ำตาลเป็นเสี้ยน มีเส้นใยไฟเบอร์มากนะครับ มีกลิ่นหอมที่เฉพาะ ผงสีเหลืองอ่อนรสหวานเผ็ดจัดและก็ร้อนครับ สำหรับสรรพคุณของขิงนะครับ มีอยู่มากมายเลยครับ ก็จะเลือกหลักๆมาอยู่สามข้อนะครับ หนึ่ง ฤทธิ์บรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ ฤทธิ์ขับลมเกิดจากสารเมนทอล ซินิโอชาโก แล้วก็จินเจอรอนครับ สอง นะครับ ฤทธิ์ลดการอักเสบของลำไส้ใหญ่ ด้วยสารสกัดเอทานอลจากเหง้าขิงนะครับ สาม ฤทธิ์ต้านไวรัสไข้หวัดใหญ่ โดยใช้โดยใช้หลักการพื้นบ้านนำมากินแก้หวัดนะครับ จากการจำลองภาพสามมิติในคอมพิวเตอร์พบว่าสารสำคัญเซงกิรอลและจิงจิรอลสามารถแย่งจับกับตำแหน่ง main protease ที่ช่วยยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ สองพันสิบเก้า ได้อีกด้วยครับ เห็ดหูหนูนะครับ มีชื่อสามัญเป็นจอเอีย วูดเอีย และเจลลี่เอียนะครับ สมุนไพรเห็ดหูหนูมีชื่อเรียกอื่นว่าเห็ดหูหนูดำ เห็ดหูแมว เห็ดหูรั้วเป็นต้นนะครับ เห็ดหูหนูถูกจำแนกอยู่ในกลุ่มเห็ดราของเห็ดฟังไจนะครับ ชนิดหนึ่ง ที่เกิดขึ้นตามลำต้นของต้นใหญ่ที่เน่าเปื่อยหรือซากไม้ที่ผุสลาย มันจะมีลักษณะเป็นแผ่นเหมือนกับหูหนูหรือหูคน แผ่นคล้ายวุ้นใสเนื้อนิ่มอ่อนและเหนียว มีสีออกน้ำตาลเทาหรือน้ำตาลอ่อน แผ่นใบด้านบนเรียบเป็นมันเงา ส่วนขอบแผ่นมีรอยจีบหรือเป็นลอนนะครับ แผ่นใบมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สิบสอง เซนติเมตร และมีความหนาประมาณ สอง มิลลิเมตรครับ สรรพคุณของเห็ดหูหนูนะครับ เห็ดหูหนูดำมีฤทธิ์ต้านมะเร็ง โดยมีการสันนิษฐานไว้ว่ากรดกลูตามิกที่พบในเห็ดหูหนูน่าจะเป็นสารออกออกฤทธิ์สำคัญที่ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งในหลอดทดลองได้ครับ สอง เห็ดหูหนูมีฤทธิ์ต้านการก่อตัวของเกล็ดเลือดนะครับ เพราะพบสารอะดีโนซีนซึ่งเป็นสารตัวเดียวกับที่มีในกระเทียมและหอมหัวใหญ่ โดยเมื่อทานไปแล้วจะช่วยลดความเหนียวข้นของเลือด ทำให้เลือดไม่เป็นลิ่มเลือดไปอุดตันเส้นเลือดหัวใจ และยังมีฤทธิ์ลดไขมันในเลือด ฤทธิ์คลายกล้ามเนื้อ ฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระเป็นต้นครับ
ต่อไปจะเป็นวิธีการและขั้นตอนในการทำไก่ผัดขิงนะครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับกับเมนูไก่ผัดขิงครับ